บูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะทรม,มังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิบดกราบพ,พระรัตนตรัยอารหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิกราบสว่าขาโตพระวตาธรรมโม คำม,มังนมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะวัตโตสาวกส,าวส,วส,วสังโฆสังฆนัำมามิกราบนมัส,าสาาการพระรัตนต,ตรนัยนโมตัสสะภะวัตโตอารหะโตาสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะวัตโตอารหะโตาสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะวัตโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธะ วันธามมีพุทธังสัพพะเมธทสังขมธาเมพันเตวันธามิธรรมังสัพพะเมธทสังขมธเมพันเตวันธามีสังขังสัพพะเมธทสังขมธเมพันเตไตร พุทธทางสรนังขชามิทำมังสรนังขชามิสังฆังสรนังขชามิทุติยามติพุทธทางสระนังขชามิทุติยามติทำมังสรนังขชามิทุติยามติสังฆังสรนังขชามิตตติยามปิพุทธทางสรนังขชามิตตะติยามติทำมังสรนังขชามิตตติยามปิสังฆังสรนังขชามิถวายพรพระอิติปิโส อิติปิโสภควาอาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิทูอานุตตาโรปุริสธ,ธรรมมาสาริสัตถาเทวมนุสสานังุพุโทโธภควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนัยิโกปัจจตังเวทิตพโพวินยุหิติสุป,ปัิปันโนภควาโตสาวะกะสังโฆ อุชุปฏิปันโนภวัตโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภวัตโตสาวกสังโฆสามีจิปจิปันโนภวัตโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสัพุคาราเอสาปะคะวัตโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญะเขลตังโลกัสสาติชัยมงคลคาถาพาหงุงพาหุงสหสัมพินิธ พาหงสหาสาหัสสม,มพินิมมิตุสาวุธันตงังชีเมขารังอุทิตโคระัตะเสลมารางังธานาทิธรรมวิธินาชิตตามมนินโทตันเตชะสาวัตุเตชะมังคารานิมาราติเรกัมมะพิยุชิตสพพรรพัตริง โครามปนาระวะกรรมกครมัตถยขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุลินโทตันเตชสาภวตุเตชะมังครลานินาราคิริงคชาวรางอติมัตตภูตังทาวะคิจักกรรมมสนีวสุทารุณันตังเมตตามภูเสกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชะมังคารลานิโาาาาาาอคิดต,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 ตะขักคาม,มติหัตถสสุทารุณันตงังทาวันปิโยชนะ ถังกุริมาและวันตังอินทีพิสังคตามนโนชิตวามุินโทตันเตชสะพาวตุเตชะมังครานิกัตาวานากัตธรรมุทธรางอีวะคพินิยาจินจายทุตทาวาจนางชัยกายามะเชสันเตนโสมวิธินาชิตวามุินโทตันเตชศะพาวตุเตชะมังคดานิ สัจจังวิหายามมติสัจก,กวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตัมะนางอัติอันทภูตังปัญญาปัติปะชาลิโตชิตวาวมุลินโทตันเตชะสาวัตุเตชะมังคะาน้นันโทป,ปันนันทภูชาาักทางมีพุทธังมาหิตทิงปุตเตนะเถนภูชเคนัธมาปยันโตอิตูปะเทสาวิธินาชิตวาวมุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชะมังคะราน้ทุกขาหัตทิทฐิภูชเคนสุธทธตหัตถังพรหมังวิสุทธิ ทิชุดติมิติพกาพิธานังยานาคเทนนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวัตุเตชะมังครานิเอตาปิพุทธทัชชยมังคระอัตคาถาโยวาจโนทินาทิเนสลาเตมทันตีหิตาวานนกนกวิวิธานิจุปัฏทวานิโมขังสุขังอธิขเมยยนโรสปัญโยชัยปริศ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสภปาลินางปูเรตวปราปารมีสภพพปาโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเตเชมังครังชยันโตโพธิยามูเรศักยาน,างนังานทิวัฒโนเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยสุ ชยมังคะเรอปราชิตาปันลังเตสีเสปทฏบิโกคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคัปัะโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะดังสุปปาาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตสสุยิถังพรมมังจาริสุปัะฐคินังกายะกรมมังวาจากัมมังปัฏฐคินังปัฏฐคินังมโนกรมมัง นิทีเตปัทกินาปัทกินานิกตวานละพันตถดเถปัทกินีพระวตุสัพพัมมังคารังรักขันตุสพเทวตาสภพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีพระวันตุเตพระวตุสัพพัมมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพภธรรมานุภาเวนะสัทธาสุถีพระวันตุเตพระวตุสัพพัมมังคารังรักขันตุสัพะเทวตาสัพภสังขานุภาเวนะสัทธาสุถีพระวันตุเต ยอดพระกันไตปิฎกอิติปิโสภะคะวาอระหังวัจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวัจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาวิชาจรณะสัมปันโนวัจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสุขโตวัจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลกาวิทูวัจโสภะคะวาอระหังตังสารนังขฉามิอระหังตังสิระสานมามิสัมมาสัมพุทังสารนังขฉามิสัมมาสัมพุทังสิระสานมามิ วิชาตระนสัมปันนางสระณนางขจามิวิชาตระนสัมปันนางศิลสานมามิสุขตังศรัณนางขจามิสุขตังศิลสานมามิโลกาวิทางารณนางขจามิโลกาวิทางศิลสานมามิยติปิโสภคะวาอนุตตรโรวัจโสภคะวายติปิโสภคะวาปุริสธรรมมสารถิวัจโสภคะวายติปิโสภคะวาสัทธาเทวมนุษย์สานางวัจโสภคะวายติปิโสภคะวา พ so ok an um. so ุทโธวัจโสภะวาอนุตตารังสารนังขฉามิอนุตารังสิระสารนามามิปุริสธรรมมาสารติสาานังขฉามิปุริสธรรมมาสารติสิระสารนามามิสัทธาเทวมนุสสานังสารนังขฉามิสัทธาเทวมนุสสานังสิระสารนามามิพุทธังสาานังขฉามิพุทธังสิระสารนามามิอิติปิโสภะขวารูปขันโธอนิจจาขันธ์ปรมีจะสัมปันโนอิติปิโสภะขวาอิติปิโสภะขวาเวทะนะ ขันโทอนิี้จะนะครับอนิจจะรักะปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภะะวาอิติปิโสภะะวาสัญญาขันโทอนิี้จะรัคะปารามีจะสัมปันโนอิติปิโสภะะวาอิติปิโสภะขวาสังขารขันโทอันนี้จะรัคณะปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภะะวาอิติปิโสภะขวาวิญญาณขันโทอันนี้จะรัคะปารามีจะสัมปันโนอิติปิโสภะะวาอิติปิโสภะะวา ปัถาวีจักกวาราจตุมหาราชิกาตาวติงสาทาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภคะวาเตโชจักกวาราจตุมหาราชิกาตาวติงสาทาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภคะวายบายโยจักกวาราจตุมหาราชิกาตาวติงสาทาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภคะวาอาโปจักกวาราจตุมหาราชิกาตาวติงสาทาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภคะวาอากา สัจจกวราราชตุมหาราชิกาตาวะติงสาทาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควายามาธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควานิมมานารติธาตุสัมม <c oughs> าทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควากามาวจารทธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควารูป,ปา วัจรธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาปัธมชาณธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาทุติยชาณธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาตติยชาณธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุถะชาณธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจ มาชาณะทุสัมมาธีนสัมปันโนอิติปิโสภคว,วาอากาสานัญจาตนะเนวสัญญาณนาะสัญญายตนะอารูปาวจราราตุสัมมาธีนสัมปันโนอิติปิโสภคว,วาบิญญานัญจาตนะเนวสัญญาณนาะ สัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิยสัมปันโนอิติปิโสภควาอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอร yes ูปาวจรธาตุสัมมาทิยสัมมาทิยนะสัมปันโนอิติปิโสภควาโสตาปฏิมัคขาตุสัมมาทิยนะสัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคาปฏิมัค คคะาตุสัมมาทิยานะสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคาปฏิมัคคถาตุสัมมาทิยานะสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตตาปฏิมัคคถาตุสัมมาทิยานะสัมปันโนอิติปิโสภคะวะสโตตาอรหัตตาปฏิภารธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคาอรหัตตาปฏิภาระภารธาตุสัมมาทิยานสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคาอรหัตตา ปฏิภาตธาตุสัมมาทิยะสัมปันโนกุศลธรรมมาอิติปิโสภควาอาญาวาชีวังพุธทธังสรานังขฉามิชมพูที่ปัญจิสโรกุศลธรรม,มานโมพุธทธายะนโมธรรมายะนโมสังขายะปจัพพุธทธานามามิหังอปามะจุป,ปะทีมะสังอังคุสังวิทาปุกะยะปะ อุปะสะชะสุเหปาสายะโสโสสะสะอะอะอะนิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวะอะสังวิสุโลปุสะภุพระอิสวาสุสุสวาอุสราธรรมมาจิตติวิอตัติปิติปิโสภะควาอารหังอะอาญาวะชีบังพุทธังสนานังขจา,ามิสาโพธิปัญจอิสโร ธรรมมากุชลาธรรมมานันทาวิบังกโกอิติสัมมาสัมพุโทโธสุขารานยาวะชีวังพุธทธังสรานังขะสามิจะตุมหาราชิกาอิสโรกุชลาธรรมมาอิติวิชาเรณะสัมปันโนอ,อุอุยาวะชีวังพุธทธังสรานังขะามิตาวะติงสาอิสโรกุชลาธรรมมานันทะปัญจสุขโตโลกาวิทูมหาเอโอยาวะชีวังพุธทธังสรนังขะสามิยามาอิสโรกุชลาธรรมมา ตมมาสัทธาปัญจส,สัตสตตาปารมีอนุตตรโยยามะกะขะยาวชีวังพุทธังสละนางขฉามิโตสิตาอิสโรกุสลาธรรมมาปุยะปะกะปุริสัทธรรมมาสารถิยาวชีวังพุทธังสละนางขฉามินิม,มานาระรติอิสโรกุสลาธรรมมาเหตุปโปวสัทถาเทวุสานนางตถา,ายาวชีวังพุทธังสละนางขฉามิ ปะระนิมิตะอิสโรปสลาธรรมมาสังขาราขันโททุกขางอนิจังอนัตตารูปขันโทพุทธะปภะยาวชีบังพุธทธังสาะนังขะฉามิพรหมอิสโรปสลาธรรมมานันจิปัญจยาวินาปัญจพระขวตายะาวิพานางังสาะนังขะฉามินโมพุทธสสะนโมธรรมมาสานโมสังขสัพพทธิราโรการากะระกนาเอเตนะสเจนะสุวัตทีหตุก หูดูห <hana> ูดูห yeah. ูดูสวาหายะนโมพุทธัสสะนโมธรรมัสสะนโมสังคัสสะวิตติวิตติวิตติมิติวิติจิตติจิตติอติออติตไมยสุสุวติโหตุหูดูหูดูหูดูสวาหายะอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังสกาวติสาวังมหาสกาวติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิศิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวัง สัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวังพุทธสาวังปเจกะพุทธสาวังอรหัตสาวังสัพพะสิทธิวิชทตรานางสาวังสัพพะโลกาอิริยานางสาวังเอเตนะสเจนะสูปทีหงตุสาวังคุณนางวัชพะรังเตชังมิยุริยางสิทธิกรรมมังนิพานางมุขังคุยหากลางฐานนางเสียวดังปัญญานิขังปุญญางพะขยางตับปังสุขังสิริดูปังจตุ ปีสติเสนาเอเตนะสัเจนะสุวัตทีโหตุฮูลูฮูลูฮูลูลลสวะหายะน้ำโมธรรมสัตน้ำโมธรรมสัตน้ำโมพุทธสัตน้ำโมธรรมสัตน้ำโมสังคสัตทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธว,วิญญาณขันโธน้ำโมอิติปิโสภควาน้ำโม พุทธศสทุกขังอนิจจังอนัตตรูปรขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทน้ำโมสวาขาโตภะคะวตาธรรมโมน้ำโมธรรมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตรูปรขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทน้ำโมสวาขาโตภะคะวตาธรรมโมน้ำโมธรรมมัสสะ ทุกขง ate, er, ana, ังอนิจจังอนัตตาดุปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทน้ำโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆน้ำโมสังคัสสังคัสสาทุกขังอนิจจังอนัตตาดุปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทน้ำโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหะปะริตังน้ำโมพุทธน้ำโมพุทธายะมะอะปุ ทุกขังอนิจจังอนัตตายาวัสสหาโยนโมอุธัมมะทุกขังอนิจจังอนัตตาอุธัมมะอาวันทานโมพุทธายะนะอากาตินิสระนะอาระปคุทังมะอะุทุกขังอนิจจังอนัตตาวิปัสสิสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะรคาทิ่หน้าสันตุคาถาชินบัญชรตั้งน้ำโมสามจบ ปุตตะกัมน้โมตัสักพระวะโตรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัส <s ci ễ nt> ักพระวะโตรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสักพระวะโตรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกัมโมระเพปุตตังธนากัมโมระเพธนาอจิกายเยกายายายาเทวนังปีตังสุตวะิติปิโสภะคะวายามาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวานังสตูสัจาสพังรสังเยปิบิสุนราสภาตัณหนกราทยพุทธอัทวีสตีนยกาสเพปฏิทิตามไมหังมัทเกเตมุนิสราชีเสปฏิทิิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโดเตมิสโขปฏิทิิโตไมหังปุริสภะคุณังกะโดผัดทะเยมีอันยโตสาริปตุกะกิเตมโกทันโยปิธิภาคาสมิงโมคลานโนจวามะเกทักคิดเนสามันีไมหังอาสุขันธาราหูรกัสโปโจมหานโม อุพาสุมมรมัสตะเกเกสันเตปิทิภากัสติมิสุวิโยวัตปะพังกะโดนิสินโนสีสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงาคาโวกุม马ม拉กสัสโตเทรโทรมาเฮสิจิทบาทโกโสแมหังพระเนนิจางปิทาสีคุณนากะโรปุณนโนงคุริมาโลจจอุปเรเนสีบริเทราปัญจอินิชัตตาเนาลเตติระกามามาวะวัดเซสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกายเอเตสิติมหา เทวดาชิตตะบันโตชินรัสสาชิตาเซลเตชนะอังคมันเคสุสันติตาพระตนังปุระโตอาสีทัคินีเมตสุตกงทัชกังปัชโตอาสีวันเมอังคุริมาระกังขันธโมระปริตันจักอาตนาเดียสุตกะรังเกษสชัทนังอาสีเสสาปัจจาิสานิตาชินานาวรษนิตาสัตปภการังคตาวตาปิตาที่สันชาตาภาหิราชตุปัทวาอาเสสาวิทยายังตุอนันตะชินเตชะสาวพิสโตเมสกิเจนะ สัทธาสัพพุทธปัญชเชระชินะปัญชระมัญชะหีวิหารตัมมะหเีเตระสัทธาปเรตุมาสเพเ,เตมมหาปุบิสาสภาิเจวมันโตสุภุโตสุราโขชิดนานุภาเวนะชิตุปัฏฐวโธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโขสังฆานุภาเวนะชิตันตรยโยสัทธมานุาพะวปริโตจลมิชินะปัญชเชรติบทแผ่เมตตาแก่ตัวเอง อาหางสุคิโตโหมมีขใอยข้าพเจ้ามีความสุขอาหารนิทุโโหมมีขใอยข้าพเจ้าสรปราจากความทุกข์อาหอารอเวโรหมิีขใอยข้าพเจ้าสรปราจากเวรอาหางอับ พยาปัชโยหมิขอให้ข้าพเจ้าสมปรารถนอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหารอณนโคหมิีขอให้ข้าพเจ้าสมปรารความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานางประริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทูเกิดแก่เจ็บตายด่วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาหหนตูจมเป็นุขเป็นสุขเธออย่าได้มีเวรเก่กันแลกันเลยอัพยาประชาหุหตูจมเป็นุขเป็นสุขเธออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันหลายกันเลยอนิฆาหหนตูจมเป็นศพเป็นสุขเธออย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานงปริหาดันตูจมมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดยีท้งเมมาตาปิตุนังโหตูสุขิตาโหดตูมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแก่มารดาปิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาปิดาข้าพเจ้ามีความสุขอีทั้งเมยตินังโหตูสุกิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทั้งเมคูรูปัชยาจาริยานังโหตูสุกิตาโหตูคูรูปัชายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ข้าพเจ้ามี อีทางสัพพะเทวตานางโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแกเทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะเปตานางโหตุสุกิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแกเปตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะเวรินางโหตุสุกิตาโหตุ ขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขขี่ทางสัพพะสัตตังหุตุสุขิตาหุตุสัพเพสตตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทหนนาเิอ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการจำริญภาวนาจากการสวดมนต์ให้แก่เจดก,กรรมในเบยททั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิดทันไหวตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันาชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอท่านได้รับส่วนบุญนี้และโปรดถึงของศีกรรมและอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิญ ข้าพเจ้าของหุสิกรรมกรรมใดที่ข้าพเจ้าทําแก่ผู้ใดนในชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมในเปลี่นช่งหุสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าจะได้จองเวรจองธรรมกันต่อไปเลยแม้ตจกรรมที่ใครๆครทำแก่ วาต้ตามพระเจ้าของของศีกรรมให้ทั้งสิ้นรัฐบาลพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งการอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวุู้หลานตลอดจุลวงศาคนณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถินสาธุ